ทริปนี้นะคะเราจะพาไปเซี่ยงไฮ้ค่ะเราก็แวะกินกรุบกริบที่เราแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเราก็บินตรงฟิวไปเซี่ยงไฮ้เลย
มาถึงแล้วค่ะ พูดตรง airport เซี่ยงไฮ้ เราก็ไปรับกระเป๋านะคะแล้วก็เดินแคทวอล์กนิดหน่อยเพื่อไปรอรถจากโรงแรมมารับเรานะคะ นี่ค่ะเราจองโรงแรมไว้นะคะ ซึ่งโรงแรมเนี่ยจะมีรถมารับเราไหนนะ นี่ไงมาแล้วค่ะ คนขับรถก็มาช่วยยกกระเป๋าให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโรงแรมกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ โรงแรม Heyitang Shanghai Hotel เดี๋ยวเรามารีวิวให้เห็นกันอีกทีนึงนะคะ ในรายละเอียดของโรงแรมเนอะเพราะว่าตอนเนี้ยเราจะรีบไปดิสนีย์แลนด์ที่โรงแรมเรานะคะ มีรถบัสรับส่งดิสนีย์แลนด์เลยค่ะ เราก็เลยถึงรอบพอดีตอนแปดโมงครึ่ง
สะดวกสบายมาก
ดีมากนี่ไงแป๊บเดียวเองค่ะ เราก็มาถึงแล้วดิสนีย์แลนด์
ทางทางเข้าดิสนีย์แลนด์ไกลโคตร
ไกลมาก น่าจะประมาณห้าโล นี่เดินมาได้โลนึงแล้วนะ แต่ระหว่างทางนะคะ มันก็จะมีร้าน World Disney เนาะให้เราซื้อของที่ระลึกของฝากน่ารักน่ารักเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
เพียบ
เยอะมากได้อะไรไหมคะ
เออข้างหน้ายังไม่ได้
ได้แต่ลองได้แต่ลองโอ้ยน่ารักไปหมดค่ะ
ลองไปก่อน
ลองไปก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าข้างในมันมีอีกหรือเปล่าเราก็เลยเออเดี๋ยวไปดูข้างในกันอีก
ใช่
ยังไม่ถึงนะคะ ทางเข้า เดินกันต่อไปค่ะ เจอพี่โดนัลด์ดักนะคะ ใกล้แล้วอันนี้เป็นหน้าทางเข้าแล้วค่ะ เห็นอะไรไหมคะ
กี่ขด
ขดแรกค่ะเนี่ยขดแรกเราขดประมาณสิบขดได้เข้ามาแล้ว
เราได้มิกกี้ เธอได้อะไร โอเค พร้อมจะเข้าไปหรือยังคะน้องไลลา
พร้อมมากเลยค่ะ หลังจากที่เดินมาประมาณห้ากิโล
ป่ะ มาค่ะตามกันไปข้างในค่ะ
จะเล่นอะไรดีนะหูคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เราต้องถ่ายอันดับแรกเราต้องถ่ายรูปกับท่านวอลก่อน
ท่านวอลท่านวอลดิสนี
ใช่อุ๊ย
ย์อุ๊ย ชิปกระเดล
อันดับแรกก็เจอชิปกับเดลเลยอ่ะ
มาทักทายในธีมแบบว่าจีนมาก เพราะว่าเพิ่งผ่านตรุษจีนมา
ใช่ ไลลา อันนี้ The Pirate of the Caribbean หรือเปล่า
พี่ปาไปทางนู้นดีกว่า
ทำไม
Toilet of the Caribbean
ปวดฉี่พอดี
ปวดฉี่
ป่ะ
และที่แรกเลยค่ะที่เราจะมาเล่นก็คือซูโทเป
เปีย
ีย ถึงแล้
คนเยอะมาก
ว มาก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 ๆเลย นี่ตื่นเต้นมากนี่ค่ะแล้วก็เจอขดกันอีกแล้วค่ะ
โอ้โห
เห็นขดข้างนอกอย่างนี้ข้างในก็ขดอีกจ้า แต่ไม่ผิดหวัง เราได้เจอกับน้องที่แบบไม่ใช่อนิเมะไม่ใช่ เอ ไอ นะคะ น้องตัวเป็นๆ
เหมือนมากเหมือนจริงกระพริบตานี่
เขามีชีวิตอ่ะ
จังหวะ
แล้วก็จะเห็นห้องขังพวกแบบสัตว์ที่ทำผิดกฎนะ ก็โดนจับมานี่พี่กระทิงคุณตำรวจ เออเขาก็มาทักทายหน้าขรึมเข้มมากเลยจ้า
เหมือนจริงมาก
ก็ให้เราไปตามจับโจรกัน เดี๋ยวเราต้องไปตามจับโจรกันกับจูดี้
ไปค่ะ
ป่ะ
行动充满期待，
希望是他们的最后一次。
就下棋啊！
ไปแล้ว
嗨，你们终于来了，他们在里面。
เจอนักร้อง
มันก็จะเวียนเวียนเราก็แบบ feel ว่าเราแบบเออโยกเยกไปโยกเยกมาอยู่ในแบบเหตุการณ์เดียวกับเขาที่จะไปจับโจรในเมืองอะไรอย่างนี้เบรกเอียดเบรกเอียดระหว่างทางก็อาโชว์
เวียนหัวนิดหน่อย อืม
dance นิดนึงจากเจ้ากวางนะคะเด้งซ้ายเด้งขวานะคะ
กวางเหรอ
เหมือนจะกวาง <laughs> ใช่ปะไม่รู้
ไม่รู้
ก็เผลอเต้นตามไป
อ่ะ
สนุกไหมคะ สนุกมากเหมือนจริงมากพูดมากกี้ด้วยค่ะ
ดีอ่ะ นี่เล่นเสร็จเขามีรูปให้เราเลือกซื้อด้วยนะแต่
แต่ไม่ซื้อ
ได้อะไรมากินคะ
วินนี่เดอะพูค่ะเป็นไส้เนื้อแล้วก็เห็ด
ไส้อะไรคะเนี่ย ไหนขอดูด้านในหน่อย
นี่แล้วก็มีชีส ราคาประมาณสามร้อยหกสิบบาท
อืม
หกสิบแปดหยวน
<laughs>
<laughs> แพงมาก ห้ามหล่นนะ
อืม
อืม
เขามีให้กดทุกจุดใช่ไหม
มีทุกจุดเลยค่ะนะห้องน้ำดังนั้นเราซื้อน้ำมาก็มากดได้เรื่อยๆ
แต่ไม่ใช่น้ำจากห้องน้ำ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่แน่ค่ะ
ไปกันต่อค่ะเดี๋ยวจะพาไปกินมือมิกกี้ค่ะ คือได้แล้ว
ถุงมือ
น่ารัก
อันนี้อะไรคะ
มันคือซาลาเปาไส้หมูแหละ
ซาลาเปาไส้หม
แต่ว่ามีมือมิกกี้อูยู่น่ารักโคตร
เป็นรูปมิกกี้ รสชาติเป็นยังไง กินมืออะ <laughs>
ตัดนิ้ว
อร่อยไหมคะ
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะหมูหยองพริกเผาอ่ะ
จริงเหรอ อ๋อไหนขอดู texture เออว่าเขาเป็นความแบบไม่ใช่หมูชิ้นอะ
คล้ายเนาะ
เออว่า
คล้ายๆหมูหยองพริกเผา
งับ ได้เวลาของพาเหรดแล้วค่ะคือคนเยอะมากทั้งซ้ายและขวานะ บอกเทคนิคนิดนึงก็คือว่าไปยืนฝั่งขวาของขบวนนะ
อืม
เพราะว่าจะได้เห็นมิกกี้
ด้านหน้า
ใช่ นี่ค่ะน้องมินนี่มาแล้ว
นี่ <laughs> พวกเราได้ดูแต่ด้านหลัง
แต่เราเห็นด้านหลังเราแบบเออเบื้องหลังไง
ถูก
เออ คนเข็นมิกกี้ก็หล่อนะเนี่ย <laughs> จะว่าไป
อุ๊ย <laughs> ไลลา
โอ้ยน่ารักมาก
เดซี่
ชิปกระเดลมาอีกแล้วชิปกระเดล
ชิปกระเดล
โอ้ยโดนัลด์นะแต่มิกกี้อยู่ด้านนู้นเห็นไหมต้องไปยืนด้านนู้นคนขายขนมครกมา
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆอ่ะ คนแคะ
ทหารจาก Toy Story เออ นี่ Toy Story นีโมนีโม
เสียง
เหมือนแม่ค้าขายของ Let it go
เอลซ่า
Let it go ดีมาก
และนี่เลยมู่หลานอลังการมาก ตามด้วยจูดี้ของน้องไลลานะคะ อาลาดินและดัฟฟี่ and Friend
มาสานฝันพี่ปากันค่ะ Meet and Greet มิกกี้จ้า
ใช่ เราจะทำภารกิจไป
Meet and Greet
Meet and Greet มิกกี้นะคะ
ไปค่ะ มาค่ะกับเครื่องเล่นนี้นะคะ ถ้าใครมาเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์เราไม่ได้เล่นถือว่ามาไม่ถึงค่ะ
นั่นก็คือทรอนนั่นเองนะคะ
ชอน ไปดูกันค่ะ มันจะหวาดเสียวสักแค่ไหนเชียวเนาะ
สดสด
โอ้ยตื่นเต้น จับตาดูดีๆนะคะเนี่ยจะเป็นจุดปล่อยตัวนะคะ ของเครื่องเล่นนี้นะคะ มันเร็วมาก มันกระชากมันไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ สาม
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง ไป
มันไปเร็วมาก
มันเร็วมาก แทบจะหลุด
แหมเล่นเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะหลังจากเล่นทรอนมา
เฮ้ย สนุกมากเลยอ่ะ
กรีดตลอดเลยค่ะ
มีคนก้มหน้าตลอดเลยอ่ะ
กลัว ไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโชว์ที่หน้าปราสาทนะคะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อุ้ยอุ้ยโชว์อันนี้เด็ดมาก คนเป็นม้า
มาแหละ
ม้านินมังกรไม่ใช่
มาที่มังกร เฮ้ยเด็ดจริง
เออ อันนี้แบบเจ๋งอ่ะ
เนียนมาก
ใช่
ดีอลัง
ข้างตรงขาใช่ป่ะที่เป็นคนอ่ะ
ใช่เป็นคน
เห็นไหมอ่ะเนี่ย
นี่เป็นคน
เออสี่ห้าคนป่ะ
คนเป็นม้าชอบมากชอบมาก
นั้นอภพร
<laughs> อันนี้อินมากค่ะ อินมาก
มากมาก
แต่จะไปแสดงด้วยเลย
ใช่ จะขึ้นแล้วเวที
<laughs>
我们一起分享这个欢乐无比的家园，放飞我们的幻想。在我们的家。
ไปกันต่ออีกเครื่องเล่นหนึ่ง Pirate of the Caribbean อยากจะบอกว่ากลิ่นคลอรีนแรงมาก้
โอ กลิ่นแรงอยู่
กลิ่นแรงจริงแต่ว่าเสมือนจริงมากเหมือนเราอยู่ใต้ท้องทะเลเราแบบไป่อยู่ในเรือที่มันแบบปลักหักพังแล้วก็เจอคนนี้ชื่ออะไรนะลืม
ใช อืม แจ็คสเปโร่
ยาแล้วก็พี่หนวดปลาหมึก <laughs> เหมือนจริงมากสนุกมากไหนได้มาเจอตัวจริงด้วยหล่อมากค่ะโอเค
ใช่ หล่อไหม
ปลาหมึกผัดพริกแห้งใส่ลูกชิ้นปลา
ดูแซ่บมาก
<laughs>
มีปลาหมึกด้วย
มีปลาหมึกมี fish ball
เราดูพริกสิ
แล้วก็มี peanut มีถั่ว
ไปชิม
พริกใหญ่มากต้องกินพริกนะคะจะได้เผ็ด
ไปชิมค่ะ ชิมปลาหมึกสิคะว่าเผ็ดแซ่บแค่ไหน
อืม อืม
เผ็ดไหม
รสชาติถูกปากคนไทย
<laughs>
แซ่บๆกรอบๆกรึบๆกลิ่นอายแบบพริกแห้งพริกแห้งอ่ะ
ย้อนแสง อืม
จะเหมือนพริกแห้งปลาหมึกงาม เป็นไงบ้างคะ อร่อยนะถูกปากคนไทยนะ พริกเผ็ดไหม
ก็แซ่บๆพริกไม่ได้เผ็ด่มาก
แซ บๆเนาะไม่เผ็ดมาก
กินได้กินได้
อร่อย ตะวันก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะเราก็เดินเล่นดูบรรยากาศหนาวมากยิ่งเย็นยิ่งหนาว
หนาว แต่ แต่
แต่อยากกินไอติม
<laughs> แต่หนาว
หนาวยังไงก็ต้องกินไอติมค่ะเพราะอะไรเพราะมันน่ารัก <laughs> ซื้อ่มาเป็น
ใช
prop อันละเกือบสามร้อยค่ะ
เบา
เบาๆแต่ก็เอาไว้ได้รูปก็น่ารักกุ๊บกิ๊บอร่อย่มีรสช็อกโกแลตของพี่ปาเนอะของน้องเป็นรสแบบสตรอเบอรี่บลูเบอรี่กินไปก็หนาวไปนะ
ๆใช ใช่ อืม
แต่มันได้บรรยากาศ
หูข้างหนึ่งเป็นสีขาวเหรอ
อร่อย อากาศเย็นน้องก็เลยไม่ค่อยละลาย กินไหม
เต็มปาก
<laughs> แล้วก็มาถึงพาเลทในค่ำคืนนี้
ค่ำคืนนี้ซึ่งเราอยู่ได้ไม่ได้ดึกมาก
จูดี้จูดี้พี่ปาดูจูดี้เราได้เห็นตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนคือมันคนละ feel กันนะอยากให้แบบอยู่รอดูทั้งช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงกลางคืนเลยจริงๆเจ้าหญิงมาหมดเลย
เพลงเขาเพอด้วยอ่ะ
ใช่ ทุกคนเราห้ามพลาดเลยนะก็คือทรอนตอนกลางคืนคือสวยมาก
เปิดไฟจัดเต็มมาก
จริงแล้วบรรยากาศตอนกลางคืนก็แบบสวยพระจันทร์เต็มดวงด้วยเห็นไหมแล้วก็ปราสาทก็จะเปิดไฟคือแบบสวยมากนี่ก็จะแบบเตรียมก่อนที่จะมีพลุเนาะประมาณสามทุ่มเขาก็จะมีการจุดพลุกัน
มีพระจันทร์ด้วยนะ อืม ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะไลลา
หนาวมากห้าองศา
ใช่
feel like สอง
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว
ยังหนาว
ชาไปหมดเลย
เราอดดูพูนะเพราะเราไม่ไหวแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเราเห็นปราสาทสวยๆ
<laughs> สภาพร่างกายไม่ได้
ยอมนะคะ
ไป
จะเห็นได้ว่าข้างหน้าตอนกลางคืนคือไม่มีคนเลยใครอยากถ่ายรูปก็คือมาช่วงเวลานี้ได้เลย
ลง ใช่
ใช่ มีน้ำพุด้วย ได้เวลาเดินกลับไปที่รถบัสละค่ะ มาถึงโรงแรมแล้วค่ะ Heyitang เซี่ยงไฮ้นะคะ
คืนละ
คือละประมาณพันเก้าเองพี่ปาคือดีมากเลย
อือฮึ
อุปกรณ์เขามีครบมากเลยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อสบู่เนอะยาสระผมอะไรอย่างเงี้ยให้ครบเลย พร้อมแล้วก็แยกห้องน้ำของอาบน้ำกันด้วยนะ เออ แล้วสิ่งที่ชอบที่นี่เลยก็คือเขามีมื้อดึกให้เรากินด้วยในเหนือมาจากดิสนีย์แลนด์ก็คือเนี่ยมีของกินให้เรากินอีกตอนกลางคืนโหยแบบดีมาก
จัดเต็ม
มีน้ำเต้าหู้ร้อนๆ มีพวกข้าวต้ม ซุปข้าวโพดซุปฟักทอง
อืม
เออแล้วก็พวกติ่มซำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้ด้วยนะก๋วยเตี๋ยวก็มีอะใครอยากกินน้ำซุปร้อนๆก็จะมีก๋วยเตี๋ยวติ่มซำอันนี้เยอะมากแล้วก็พวกผลไม้นึ่งพี่ปาดูสตรอเบอรี่ดิเยอะมา
อือฮึ อย่างเยอะ
กน้องสั่งมาเยอะมากจำได้อร่อย
<laughs>
ของกินมีอีกเพียบเลยค่ะไม่อั้น
มือดึกแบบยมยม
ยม
ยมมาก
ปวดไปทั้งตัว
แต่ที่นี่ดีมากอ่ะ มีสตรอเบอรี่เต็มเลย
ใช่แล้วเราก็กินไปหมดแล้ว ถ้าเรามาช้ากว่านี้นิดนึงก็คืออดค่ะ
แป๊บเดียวเกลี้ยง
ได้เวลาเช็คเอาท์ค่ะทุกคนถ้าใครอยากได้พวงกุญแจที่ระลึกฟรีนะคะน้องมิกกี้แค่ไปรีวิวค่ะว่าโรงแรมเขาดียังไง ก็รีวิวไปตามที่เรารู้สึกเลย แล้วก็จะได้ของที่ระลึกจากเจ้าหน้าที่โรงแรมนี่เล่
นี
ยเพราะว่าเจอน้องมิกกี้คิ้วคิ้ว
จบแล้วนะคะ อี พี หนึ่ง ฝากติดตาม อี พี สอง ด้วยนะคะ เราจะพาไป
ถนนอู้คังแล้วก็อันฟูนะคะ
ฝากดูจนจบ สี่ อี พี นะคะ เรามีเกมมาให้ร่วมสนุกเพื่อรับของรางวัลด้วยนะคะ
ซึ่งกติกาอยู่ในแคปชั่นนะคะ